ทุกคนครับกราบสวัสดีครับเพราะว่าผมเซเลสซีเอสวันนี้ผมก็จะมาแข่ง Tower of Hell กับเพื่อน นี่คือเพื่อนผมนะครับ ชื่อเดฟ ไปเดฟ การแข่ง Tower of Hell นี้ ผมกับเดฟจะแข่งกัน2ด่าน นะครับ ถ้าใครชนะก็สามารถทำอะไรก็ได้ สามารถสั่ง สามารถสั่งเพื่อนได้ว่า จะทำอะไรก็ได้ การแข่งต้องมีสมาธิ ด่านนี้ยากมากครับ ผู้ชม โอ้ โคตรยาก เพื่อนผมไปถึงไหนแล้วเนี่ย อยู่นี่นี่เอง เดฟ ถ้าแกชนะ แกก็จะได้รับสิทธิ์ ทุกคน อีก4 นาที อะไรเนี่ย อุ้ยทุกคนป้องกัน ก็คิดดูว่าป้องกันมันดีขนาดไหน ฮ่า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  ดู อย่างเฟี้ยวโหดทุกคน ไม่รู้ใครซื้อแต่ว่า เดี๋ยวไปพิมพ์หาเดี๋ยวก่อน แข่ง2ด่าน2ชั่ว <laughs> โอ้ด่านนี้ผมชนะ เพราะว่า เดฟยังไม่มา จ้า จ้า โอ้ย โอ้โน ใครขอให้มีคนซื้อป้องกันอีกเถอะ ผมต้องการป้องกัน ด่านนี้ก็ยากพอสมควร อู้ ด่านนี้มันยากที่สุด โอ้ย มา ผมซื้อไอเทมเสริมดีกว่าแต่ว่ามันไม่มีประโยชน์ ไม่ต้องซื้ออ่ะเก็บตังค์เอาไว้ดีกว่าท่านผู้ชม เราจะแข่งกัน สองตา เดฟก็ไม่เก่งซะด้วย Tower of Hell ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดเลยครับ อ้าวโอ้ ดันนี้ต้องใช้สมาธิ เจ้า อ้าว หัวเราก็ต้องเดินแล้วก็กระโดดไปพร้อมกับไอ้แท่นครับ ฮ่า ด่านนี้ยากที่สุด ใครเก่งก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ แล้วเดฟอยู่ไหนอ่ะ พิมพ์ว่าอะไร โอ้เพื่อนอย่ามาบังดิ คนที่ไม่เกี่ยวอย่ามาบัง จั่ว จั่ว อุชั่ว อุชั่ว เฟี้ยวเฟี้ยวอ่ะ ทุกคนคิดดูเฟี้ยวแค่ไหน <laughs> เย้ ผมเลเวล2เอง อ้าว คูณ4เฉย โอ้ทุกคน โอ้โห ได้มา11 บาท คุ้มไหมครับ ฮะ ทำไมผมเริ่มเก่งแล้วเนี่ยอ้าย พอ ยิ่งดี อยากจะแกล้งเพื่อนจัง อ้าวนึกว่าเดฟ10 Robux เหลือ2 Robux อ่ะ แล้วผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้อัดคลิปนาน
เอาคันไม้หรือเส้นไหนหรอตั้งเขาขึ้นมาว่าหลง
เอาเป็นว่าคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนสำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์บ๊ายบายสวัสดีค่ะ